ต่อไปบทที่ 12 Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ, catusaccāsabhaṃ rasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayā buddhā aṭṭhavīsati nāyakā, sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane, saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe, koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulo, kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesato piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro, nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako, so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī, therā pañca ime jātā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā vijitā jinasāvakā, etesīti mahātherā jitavanto jinorasā, jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā.
ปะระนัง ปะระโต อาสิ ทักขิเน เมตะสุตะกัง ทีรัก ลักขัง จัจจโต อาสิวาเน อังคุมาลัง ขันติโมระ ปะ วิตยนะ อาทานะติยะ สุตตัง อากาเส ปะทนังอาสีเสสาปกาสิสัตติตา ชินานา นาวะระยะ สังยุทิตา สัตตปปาการัง ลังกตา วาตปิตาสสัญชาตา พาหิรัต ภุตุปัตตวา สะเสสาวินะยังยัจ ยันตุอนันตชินะเตชะสา วะสะโต เมสกิเจนะเทสาสัพพุท ปัญชเล ชิ นะปัญช ละมัตมันหิ วิหะรันตังมะหี ตะเล สัทธาปาเลนตุมังสัพเพเต มหาปุริสาสภา อัจเจวะมันโตสุคุโตสุลักโข ชินานุภาเวนะชุติปัตถโว ธัมมานุภาเวนะ ชิตาติสังโฆ สังฆานุภาเวนะ ชิ ตันตะลายโย สัพพุทมานุภาวลิโก จะรามิชินะปัญจเลติ ต่อไปเป็นบทที่ 13 พาหุงสหัสพนัตติ พะหุงสหัสมัพพินิมิตสาวลันตังขีเมลังอุทิตโล ละสเสสนาลังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตสสาภวันตุเตชยมังคลานิ มาลาติเล ขมะชิพุทธิสัพพลังติง โคลัม ปนาวะกะ มัคคะมะธัมตัมยักขัง ขันตีสุทัตถะตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตภวิตุเต สยมังคลานิ นาฟาคิลัง คชวลังอติมันภูตัง ปาตาคิจมันทสาวินีสุทธาละมันตัง เมตาตัมพุสีกะวิธิตาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ อุคิตะขัดมคิหัตถตุนามันตัง ทาวันติโยชนะมะปันตะคุลิละมาวันตัง อภิสักขตมะโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ กัตวาทัตถมุทะลัง อิวังคพินิยาจริจจาริยะ ทุกข วจนังชนะนิกา มัจเยสันเตนะโสมะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ สัจจะวิหายะ มติสัจจะกวาทะเกตุง วาทาพิโล ปิตะมะนังอติทะภูตัง ปัญญาปทีปชะลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลัง ลานิ มันโทปนัปปะภุชตัง วิพุทธังมหิทิง ปุติงนะเถนะชะเตนะ ทะมาปะยันโต อิทูปะเถชะ วิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหะปิตุภุเคนะ ทุทัตถะหันถัง พมมัง วิสุทธิชุติมิ ถิ ภาวิกาทานัง ญาณาคัตเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธยะชะนังคลังคถา โยวาจะโนทีนะทิเนสะระ เตมะตันเต อิตวาเนกวิ วิวิธานี จุปัญจทวนีโมขังสุขัง อลคะเนยะ โทยะสุปันโน มหากรุณามหากรุณิโก ญาโนหิตายะ สัพพทาทินังปุเรวา ปาละมีสัพพาปัตโตสัมโพมุตตนัง เอเตนะสัจวัชเสนะโหตุเตชยมังคลัง ชะยันโต โพธิสา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒโน เอวังตวัง วิชโยโหติ ชะยัสสุ ชะยะมังคะเล อะปะราชิตะปะลังเก สีเส ปะฐะวิโปมะระเค อภิเสเก สัพพะพุทธานัง อัปปะคัตโต ปะโมทะติ สุขะขันตัง สุมังคะลัง สุปาตานัง สุหุฏฐิตัง สุรักโข สุมุหุตโต จะสุริยัง พรหมจาริสุ ทัปปะขินัง กายานัง วาจานัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มโนกัมมัง ปะณิธิเต ปะทักขิณา ปะทักขิณา กัตตวา กันจะเต เททักขิเน ภะวะตุ สัมมะคะลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สทาโสถี ภะวันตุเต ภะวะตุ สัพพมังคะลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สทาโสถี ภะวันตุเต ภะวันตุ สัพพมังคะลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพลังนุภาเวนะ สทาโสถี ภวันตุเต บทที่ 14 ปัญจิทานาคาถา ยาเทวตาสันติวิหารสีนี ถูเประเร โพทะเลทะหิงตะหิง ตา ธัมมตาเทนะ ภะวันเตปูชิตาโสติงกะเลเตนะ วิหารธัมมเท เถราจะมัฏฐา เนวกาจะภิกขโว สารมิกาทานปติ อุปาสกา คามาจะเทสา นิขมาจะอิสลา สัปปนะภูตาคุติตา ภูวัตตาตุเตตุ ชลาภุชา เยปิอันทสัมมะภวา สังเททะชาตาอัฐโวปาสกา ในยานิกังธัมมวรังปฏิจจเต สัพเพปิทุกขัสสะ กโรตุสังขะ Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. Pasannā honti sabbepi, pāṇino buddhasāsane. Sammā dhāraṃ pavecchanto kāle devo pavassatu, vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā atrajaṃ, niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno, pajaṃ rakkhantu sabbadā. บทที่ 15 Dukkhappattā niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. บทที่ 16 Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ.
ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดิ์จงเกิดแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายอนุโมทนาการสวดสาธยายธรรมเหล่านี้ อนุโมทนาแล้วโปรดอวยพรให้แก่วัตถุมงคลปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี และไหว้ครู 68 ตลอดจนวัตถุมงคลที่ทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมล้นแห่งพระปริตร จงสำเร็จสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ